สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถมารีวิวด้วยกัน 2 รายการค่ะ มีคูโบต้า50 แรงและคูโบต้า57 แรงค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูรอบๆคันของคันนี้เลยค่ะคูโบต้า L5018 ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 63 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ ยางหน้านะคะทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ สีสันเดิมที่ยังสวยงามค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ส่วนยางหลังนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผานหลังค่ะ ผานหลังเป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผาน 6x24 ค่ะ ผานตาช้างนะคะ ข้างหลังสวยๆค่ะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้พรเพ็ญได้รีวิวการใช้งานไว้แล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่อยากรับชมนะคะ สามารถย้อนไปดูคลิป เดิมได้ค่ะ ที่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษได้ค่ะ ค่ะส่วน PTO นะคะใช้งานได้ปกติค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ รถคันนี้นะคะคูโบต้า50 แรงค่ะ จดทะเบียนปี 63 ค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ สีสันเดิมที่ยังสวยงามค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ 1,132 ชั่วโมงค่ะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 63 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ สีสันเดิมที่ยังสวยงามนะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ราคาเพียง 375,000 บาทค่ะ ย้ำค่ะ 375,000 บาทค่ะ ค่ะไปดูคันต่อไปเลยค่ะ คันนี้นะคะคูโบต้า MU 5702 ค่ะ รถคันนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ ส่วนยางหน้านะคะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง2เส้นค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เข้าแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา MU 5702 ค่ะ PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เบาะใหม่จากทางร้านค่ะ หลังคาใหม่ค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ส่วนยางหลังนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผานตาช้างค่ะ ผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผาน 7x24 ค่ะ รถคันนี้นะคะพรเพ็ญได้รีวิวการใช้งานไว้แล้วนะคะคร่าวๆค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่อยากรับชมนะคะ สามารถไป รับชมได้ที่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือสองค่ะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ส่วนระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ผานตาช้างนะคะผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะเข้าแล้วนะคะ ค่ะและที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะก็มีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะมีคูโบต้ายันมาอิซูกิและแม็กซี่ค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์4สูบค่ะเดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์ค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะเครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ 1,248 ชั่วโมงค่ะ PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะ MU 5702 ค่ะ จดทะเบียนปี 62 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ สีสันเดิมที่ยังสวยงามนะคะ ราคา 545,000 บาทค่ะ ย้ำค่ะ 545,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ 081-600-4753 ค่ะ หรือโทร 098-442-2502 ค่ะ ร้านเราร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถมือสองค่ะ มีคูโบตา ยันมา อิสกิ และแม็กซี่ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้า ผานพรวน โรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน และผานยกล่องค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่เส้นสี่เลนค่ะ ถนนกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ฝั่งนู้นค่ะที่เป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงเราค่ะ พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ